ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่แต่เดินผิดปกติทำให้อ่อนกำลังแต่ช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระเกตุมาเล็งส่งผลให้3ลัคนาราศีเป็นช่วงนาทีทอง ลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะและดาวแห่งความสำเร็จสถิตทับลัคนาเป็นช่วงนาทีทองด้านสุขภาพที่เจ็บป่วยเรื้อรังเร่งรักษาตอนนี้จะเจอหมอดีได้ยาดีรักษาจนหายขาดถ้ายังไม่ได้เจ็บป่วยควรไปตรวจร่างกายถ้าเจออะไรผิดปกติรีบรักษาจะหายเร็ว ลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูงสถิตอยู่ในภพมรณะที่ทำอะไรติดติดขัดขัดประสานงานไม่ราบรื่นจะเป็นช่วงนาทีทองผู้ใหญ่จะหันมามองและช่วยเหลือใครที่ชอบสร้างปัญหาให้แจ้งผู้ใหญ่ท่านจะช่วยประสานให้ราบรื่นขึ้น และลัคนาราศีธนูดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพอริชีวิตที่มีแต่อุปสรรคหาคนช่วยไม่ได้จะเป็นช่วงดวงเปิดศัตรูคู่แข่งหนีหายผู้ใหญ่พร้อมช่วยเหลือ งานยากๆให้เร่งทำช่วงนี้จะสำเร็จได้โดยง่ายผิดใจกับใครปรับความเข้าใจช่วงนี้จะคืนดีค่ะถ้าชอบคำทำนายพิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับคำทำนายค่ะ